ถือว่าเป็นมวยที่ มีเสน่ห์ใครๆเขาก็ชอบตรงที่ ไร่รำมวย เป็นการอบอุ่นร่างกายยอดเพชรเบาหวิวนี่แหละ นะครับ ใบโชว์ มีพิเศษได้รางวัล ก็คือท่านดรยุทธชัยที่ปรึกษาของ สมาคมกีฬามวยแห่งประเทศไทย และก็เป็นผู้กว้างขวางในวงการมวย และก็นำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดเลยของเราโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้แรงสนับสนุนได้ดีมาตลอด นะครับก็คือ ท่านดรยุทธชัยชมโกสุ เวลาผมจัดมวยให้อบจขอนแก่นผมยังใช้บุคลากรจากฝั่งนี้ไปใช้และก็ดูแลคู่มวยให้เรียบร้อยสำหรับการไหว้ครู เต็มที่นะ จะพักไหนๆก็ให้สนุกดูคู่เมื่อกี้นี้เส้นยาแดงผ่าแปดเลยออกเสมอต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมใช่ไหมช่างแดง <laughs> คู่พระเอกดีไปอีกอย่างนะวันนี้ หลังจากชนที่หนองบัวคืนก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะเลิกกันได้ เออเดิมพันนี่สามหมื่นสี่หมื่นวัดกันอยู่นั่นโอ้โห สู้กันถึงฎีกาวันนี้ก็มีเป็นมวยดาวรุ่งขึ้นมาให้เราได้เบียดได้สร้างมวยขึ้นไปก็อย่าลืมวันที่แปดมีนาคมผมจะมากับอาทิตย์หน่วยตรวจข่าวที่บ้านธรรมดาวนะครับอำเภอเมือง จังหวัดเลยของเราแล้วก็วันที่แปดเมษายนผมก็จะมาที่บ้านวังแคนนะครับที่ติดต่อกันไว้ นะครับมายกแรกของมวยเวทน้ำหนักหาดูยากของพี่น้อง จังหวัดเลยของเรานะครับ จอมขวัญ เอานะ เพชรเบาหวิว ต่อยทีวีต่อยยังไงอยากจะดูจัดจ่า เออถ้าออกทีวีมันดูไม่ชัดมันโฆษณาบ่อย วันนี้ไม่มีรายการโฆษณาขั้นกลาง เออ เออเอายังไง จอมขวัญ วนไปทางขวา เพชรเบาหวิวเพชรเบาหวิว เอายังไงเพชรเบาหวิว จอมขวัญจอมขวัญ เออมามา เออโอ้โหหาดูยากมวยแบบนี้ เพชรตาหวิวขยับเข้าหาใกล้ๆ จอมขวัญนี่ จากเทศบาลนาอ้อขยับเข้าหา ต้องแข้งขวาไม่ถึงนะลูกเอามาวันนี้ทางยาวนะห้ายกนะไม่ใช่สามยกเหมือนใจไฟนะ มาเลยต้องการให้ระบบหายใจต้องให้การยืนระยะให้ได้ มี ครูคอยเทรนคอยสอน ให้ยืนระยะสู้ ทางททนก็ไม่ใช่ว่าจะทำมาไม่สู้ทำสู้ตลอดการมวยเนี่ยถือว่าได้ใจเลย อาวุธมาอาวุธมาเพชรตะหวิว ขยับเข้าหา มีฟ้าใสโอ้ มา ทำแล้วแทงแทงขวาที่ลำตัวเลยเสียงเชียร์เสียงเฮเสียงฮามา เพชรตะหวิวยังเฉยอยู่ จอมขวัญนี่วนซ้ายวนขวาจอมขวัญจะเตะยังไม่ได้จังหวะ หมดยกแรกไป ตั้งระบบหายใจใหม่